ว่าเอ้าเจ้าก็หาเอาชาวก็บืดอยากก็ข่อยบ่อยากมักได้อันว่าอันมันอยู่อันข่อยสิหาเอาเฒ่าคือกัน
โอ
แต่ก็ให้ได้ให้ว่า
้ อืม
แต่ว่าเฮาบ่มักเพิ่นนี่นั่นนี่แล้วบัดนี้ให้ได้เช้านี่
โดยโดย
ให้นะข่อยก็เสียใจนะเสียใจจะว่าบ่มักข่อยว่าบ่มักอัน บ่มักผู้บ่าวหั่นน่ะเจ้ามักคนเฒ่าอะ
โอ้โดยโดย
เจ้าบ่มักข่อยหั่นน่ะ
อืม
อายุข่อย30บัดนั้นเจ้าอันมักอายุอัน50 60พุ่นน่ะ
โดย
นั่นน่ะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนหรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พอโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบพ่อกับช่อง YouTube พอโคนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พอโคนาเดินทางมาทางบ้านหนองขามป้อมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยก็คือว่ามาหาสาวนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ กับทาง FC ของพอโคนาก็ ให้มาถ่ายทำสาวนำอีกรอบหนึงไงพอโคหน้าเอ้ยว่าสั้นพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พอโคหน้าก็มาฮอดจอดถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะมาฮอดเฮือนเฮือดซานเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่หรือว่าเพิ่นไปใส่เนาะมื้อนี้เนาะโดยไปรับชมพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้อง โดยสบายดีสาวนำสบายดี
สบาย
ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
บ่อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
โดย ให้จะไปเลี้ยงงัวมื้อนี้
ในตู้ไป
มีตู้ไป
อืม
โอ้
ในตู้ไปเลี้ยงงัว
โดย มีตู้ไปเนาะ
โดย
เป็นจังไดผู้บ่าวโทรมาอยู่บ่
โทรมาก็โทรมาดินธรรมชาติและดินไปเรื่อย
ผู้บ่าวบ่ได้โทรมาบ่สาวนำ
บ่
เป็นคือเพิ่นคือบ่โทร
บ่มีโทรศัพท์
โอ้ยังบ่มีโทรศัพท์อยู่
บ่
โดย สาวนำก็อยากได้อยู่บ่โทรศัพท์
ไล่นั่นเนาะมันบ่มี
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ
โดย โดย สาวนำถ้ามีผู้ มาฮักมามักที่จะมาสู่ขอเจ้าก็ สมมุติว่าบ่าวฝั่งไทยเจ้าก็สิไปนำอยู่บ่สาวนำ กลับมาสู่ขอคักแน่เนาะ
เอาอยู่ ตามมักคือว่าได้ดอก
ไปอยู่เนาะ โดยก็
ก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะคนบ่คุยกันมันสิจักเนาะมันสิจักมักเนาะ
คุยกันไปเข้า คุ ยกันแล้วก็เข้าใจกันเนาะ
โดย
เข้าใจกันก็ค่อยตกลงปลงใจกันเนาะ
โดย
ค่อยมาสู่ขอว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดย อายุอันประมาณ40กว่านี่ก็สิ อารับเพิ่นอยู่ว่าสาวนำ
หลับอยู่
รับอยู่เนาะเพิ่นก็อายุก็สิหลายแน่น้อยหนึงเนาะประมาณ45 ว่าหยังนี่แหละสาวนำเว้ย
โดย
เนาะ
โดย
โอ้ก็รับอยู่ประมาณนี้เนาะ โดยแต่เพิ่นเป็นหนุ่มไทยเด้อ หนุ่มไทยก็ได้เนาะ หนุ่มไทยก็มักอยู่ว่าหนุ่มไทย คุยกันไปก่อนเนาะสาวนำ
คุยไปเนี่ยนะคุยไปเรื่อยๆนะ
โดย สาวนำเพิ่นก็ยัง
คนยังไม่ได้คุยกันเนาะ
แม่นแต่ให้ความว่ามักหรือบ่มักนี่เฮาก็ตอบให้บ่ได้เนาะสาวนำเนาะ
จักได้ว่า โดย
แม่นอยู่ต้องเห็นกันก่อนเนาะ
คนมาทันได้คุยกันจักมักดอก
แม่น อันนี้ก็ทางพ่อน้องคนหน้าก็แค่กะคร่าวๆไว้ซื่อๆดอกเนาะ
บ่จัก โดย
แต่ยังบ่ได้ว่าสิจริงจังหยังเนาะก็แค่อยากถามเจ้าซื่อๆเนาะถามหัวใจเจ้าซื่อๆดอก
โดย
โดย เป็นยังบ่เมื่อคืนบ่ได้ไปบุญบ่
บ่ได้ไป บ่ได้ไปได้มันนี่ก็เข้าไปอยู่เขาบ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่อยากไปบ่เด้อจังได๋
ไม่อยากไปได้มันบุญหัวบ่ฮอดเนาะมันอยากไป
พอไปนี่แล้ว
ไม่ได้ไป
โดย ไม่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วมัน
กินหน้าขวดหน่อไม้
ยามเช้านี่แหละ
กินหน้าขวดหน่อไม้
โด
ขวดหน่อไม้ถุงหนึ่งไว้นะ
ย สาวนำเพิ่นก็ ข้าวกินน้ำได้เรียบร้อยพ่อพี่น้องเพราะว่าถ้า ว่าสิฮักเพิ่นก็เฮาก็ยังบ่ทันได้เห็นทันได้รู้จักจิตใจของเพิ่นเนาะสาวนำเนาะ
โดย
แม่นก็ต้องคอย
คนมันก็คุยไปเรื่อยๆนะแต่ละคนเนาะแต่โทรมาก็คุยไปเรื่อยๆนะ
โดยต้องคุยกันก่อนเนาะ แม่น
แต่ละคนนะคุยไปเรื่อยๆ
คุยไปเรื่อยก็คือหมายถึงว่ายังบ่มีคนที่ข้องใจว่าสาวนำยัง
คุยไป คุยไปเรื่อยๆนะ
บ่มีคนข้องใจเนาะ สเปคของสาวนำคือลักษณะแบบใดสาวนำสเปค
ก็บ่ฮู้คือ
ยังบ่ฮู้
บ่
สเปคที่แบบสาวนำ มักที่ฝันไว้นะสเปค
มักแบบว่าพาเฮ็ดพาสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังนี่แหละ
โอ้โดยมักไปเฮ็ดภาษาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
เลย
ก็คือลักษณะแบบคู่ชีวิตเฮาแบบ
เลย
สิเอาแบบสูงบ่เตี้ยบ่ประมาณนี้นะสเปคของสาวนำ
จักสูงจักต่ำนะเนาะเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้ก็
<laughs>
ถ้าว่าเพิ่น
ก็บ่ฮู้คือกัน
มาฮักมามักเฮาเนาะ ก็คือรับได้เนาะ
เลย
สูงต่ำกันเนาะ
เลย
ก็บ่ติเนาะ โดย แบบนี้นี่เองเนาะแต่ตอนนี้สาวนำยังบ่มีเนาะผู้บ่าวเนาะ
บ่
บ่มีที่ผู้บ่าวที่ว่าจะเป็นจริงจังหรือจะเป็น
ก็ดิ้นไปเรื่อยๆก็
โอ้เป็นตัวตนนี่ยังบ่มีเนาะ
คุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆคุยอยู่
โดย คุยอยู่เนาะ
คุยอยู่
คุยไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีคนที่ข้องใจสักคนยังบ่มีบ่
คุยไปเรื่อยๆเรื่อยไปนี่แหละ
คนที่สาวนำแบบปิ้งเพิ่นประมาณเนี่ยมีบ่สาวนำ
ใช่ บ่
ยังบ่มี โอ้โดย
บ่
ยังบ่มีไว้พี่น้องเลยเนาะทางสาวเพิ่นก็ได้ แบบคนที่ ของใจหรือว่าคนที่เจ้าฮักอันนี้
ก็บ่ฮู้เนาะเจ้าไผสิมักไผมันบ่ฮู้
โดย
เจ้าไผสิมักไผนั่นเนาะ
ยังบ่ยัง
อันนี้คุยไปเรื่อยๆเนาะของแม่คุย
ตอนนี้ยังบ่จักเนาะ
แม่คุยผู้ใดโทรมาก็คุย
ถ้าว่ามาเห็นเนาะสนามเนาะ ถ้าว่ามีหนุ่มคนใดคนหนึ่งมามัดใจเจ้าเจ้าอาจสิเข้าใจเนาะ
เลย
เจ้าอาจสิฮู้ว่าคนนั้นมาฮักเนาะ
เลย
แม่นอยู่ตอนนี้ก็ยังบ่มีมันก็แม่นความเจ้าอยู่ดอกเนาะ
มันก็แบบคุยไปเรื่อยๆเนาะมันเฮาก็บ่จักผู้ใดโทรมาก็คุย
โดย แต่ส่วนใหญ่ทั้งใดสาวนำโทร ฝั่งไทยบ่หรือว่าจังได
คนไทยนี่นะคนไทยแถวแถวอีสานนี่นะ
อ๋อ แถว
แถวอีสาน
อีสานเนาะแถวร้อยเอ็ดไปยังมัน
แถวช่องมิกนี่นะ
ซ่องเมก
คุยอยู่
โดยก็คุยอยู่
สองคน คุย
บางคนก็คุยแบบที่ว่า
คุยหาเขาแบบบ่ได้ถือโทรมาเรื่อยได้โทรมาลำเทือลำไหลเขาก็ย่าเขาบ่ได้ถือ
โดย
คุยเด็กหน่อยเขาก็ย่านะแบบคุยไปเรื่อยๆนะเขาก็
โดย
นี่เขาสิว่าจริงจังกับเฮาแบบนั้นนะคุยไปเรื่อยๆอันอยู่ช่องมิกเนี่ยลาวพอห้างลูกชองนะ
คุยนิดหน่อยเนาะ เจ้า โดย
ลูกเราคนหนึงนะก็15 ปีคนหนึง12 ปีผู้หญิง
โอ้
แล้วก็ป้ากันกับเมียเราก็อายุ20 ปี ป้ากันนะ
โดย
แถวช่องมิกนี่นะหาคุยอยู่
คุยอยู่เนาะ
คุยอยู่
คุยกับเราก็เว้าเรื่องความฮักความมักอยู่บ่
ก็เว้าอยู่คนนี้เนาะความมักความหักกันแล้วค่ะ
หากเราก็เว้าอยู่ว่ามัก
ก็ว่าอยู่
แต่เรายังบ่ทันได้มาเนาะ
บ่
ถ้าคิดว่าสิมาอยู่ว่าสนาม
ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
ยันว่าตกลงปลงใจกันนะ
เออไผสิทันได้ตกลงเนาะแบบคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเนาะ
ข่อย ยันว่าคุยกันเรื่อยๆแล้วก็ ข่อยสิไปหาเจ้าว่าสิเราเคยว่าบ่
บ่
บ่เคยเว้าเนาะ
บ่ทัน บ่ได้เว้าเนาะแบบคุยไปเรื่อยๆก็ว่า
โดยคุยไปคุยเรื่องนั่นเรื่องนี้เรื่องไห้เรื่องหน้าเรื่อง
คุยไป
บ้านๆซะเนาะ
มักมีกนี่แหละเราก็มักอยู่แล้วว่ะ
โดย
มักอยู่แล้วว่ะ จะมาเลี้ยงลูกข้อยก็เอาอยู่แล้ว เราก็เว้าอยู่
เราว่าเด้เจ้าสิไปอยู่บ่ซะ
โดย แต่มันยังบ่ฮู้เนาะ
โอ้ยังบ่ฮู้ถ้าเขาว่ามักไอ้คอ
เขาบ่ได้มาว่ามาขอเนาะ
แม่นมาไหว้มาขอกับพ่อกับแม่ญาติผู้ใหญ่ของเฮาเฮาก็สิอาจสิบ่แน่เนาะสาวนำ
ก็บ่ฮู้เนาะ ทำเขามักเขาก็มาขอเนาะ
โดยแม่นอยู่ อันนี้คุยกันว่าเฮิงแล้วว่าสาวนำ
ถึงเติบแล้ว
ฮอดเดือนฮอดปีฮอดบ่
บ่ทันได้ฮอดเดือนเนาะปีนะสิโมง10มื้อเช้า
โอ
10 มื้อ20 มื้อนี่แหละ
้โดยหากเจอหากพบเจอกันเนาะ
อาจจะคุยนะ
แต่ก็เป็นตายเป็นไปได้บ่คนผู้นี้เนี่ยที่เจ้าคุยมานะ
เราก็บ่ได้เฒ่าปานใดยังหนุ่มอยู่
บ่ว่าหมายถึงว่าไอ้คำพูดของเรานะมันสิจ้อเข้ามาบ่หรือว่าจังใด
คนยังหนุ่มอยู่ แบบคุยไปคือเฮามักฮักนี่แหละมักฮักในนั้น้นี่แหละเจ้าจริงใจบ่คือข่อยจริงใจบ่เนี่ยเนาะเจ้าข่อยจริงใจหรือจริงใจนะ
โอ โดย
แบบคุยไปเรื่อยๆ
ประมาณนี้เนาะ
เออแบบคุยไปวันนี้แหละคนก็บ่ได้เฒ่าปานใดเรายังหนุ่มอยู่
โดย
อายุเรา 50
ซ้ำเจ้านี่ว่าซ้ำบ่ ใหญ่กว่า
40กว่า
อืม
คนแบบว่าคนจอยคน
โดย
บ่แม่นคนขาวผู้หนึ่งน่ะตุ้ยผู้หนึ่งน่ะตุ้ยต่ำอ้วนผู้หนึ่ง
คุณเจ้า โอ้ แสดงว่าผู้บ่าวหลายตัวเจ้า บ่
หลายอยู่หลายอยู่เขาโทรมานี่แหละพุ่น
ฮะ โอ
คุยผู้นั้นผู้นี้อันว่าอัน
้ โดย
ผู้อยู่อันว่าทั้งแก่งกระเบานี่มาหาสิคุยบ้านนี้
โอ้โดย
หาสิคุยมาบ้านนี้แบบว่ามันเห็นเขาน้ำโชคนี่บ่ได้ได้แต่เขามา
โอ้
ตามทักมา
โดยก็เลยทักมา
คืนนี้เองคืนนี้ก็คุยเช้านี้ก็คุย
อืมเพิ่นให้เห็นหน้าบ่
เห็นอยู่พอเบิ่งอยู่คนน่ะอายุ30
นม โอ้ยังน้อยอยู่เนาะ
30ผู้บ่าวได้ยังทันได้เอาเมียเทื่อผู้บ่าว
โอ้ เออผู้ว่า
อยู่แถวมันใกล้กันกับแก้งกระเบานะมันหักอยู่ภาคนี้บ่ได้อยู่ภาคนั้นภาคนี้
โดย
อยู่ใกล้แก้งกระเบา
เจ้าก็คิดอะไรกับเพิ่นเนาะ เจ้าคิดอะไรกับเพิ่นน่ะ
ครับไผ
คิดว่ากับผู้30นี่
อ้าวก็คุยไปนี่แหละเนาะหาที่คุยเนาะ
บ่าวแกล้งกับบ่ โอ
หาที่คุย้กัน
ยันว่าจะคิด
บัดเล่าบัดข่าวก็ว่าบ่ติไม่ห้างใหม่ๆก็บ่ติข่อยบ่มักผู้สาวข่อยมักไม่ห้างใหม่ๆสิได้บ่ติสิได้
โอ้ โอ้โดย
เขาก็เว้าไปนั่น
เจ้า
แต่อันว่าเอ้าเจ้าก็หาเอาผู้สาวก็บ่อยากก็ข่อยบ่อยากมักได้อันว่าอันมันอยู่อันข่อยสิหาเอาเฒ่าคือกัน
โอ
แต่ก็หายได้หายว่า
้ อืม
แต่ว่าเฮาบ่มักเพิ่นนี่นั่นนี่แล้วบัดนี้หายได้เช้านี่
โดย
หายข่อยก็เสียใจนะเสียใจจะว่าบ่มักข่อยว่าบ่มักอัน บ่มักผู้บ่าวหั่นน่ะเจ้ามักคนเฒ่าอะ
โอ้โดย
เจ้าบ่มักข่อยหั่นน่ะ
อืม
อายุข่อย30บัดนั้นเจ้าอันมักอายุอัน50 60พุ่นน่ะ
โดย
นั่นน่ะ50 60พุ่น
อืมโดย ก็มีคนมาคุยเนาะสาวนำเนาะ
คุยอยู่คุยไป
อื ม
อักยักหมู่สิจริงใจบ่จริงใจเนาะแบบคุยไปเรื่อยๆคุย
แต่ก็มีตามภาษาสาวๆเนาะก็บ่ว่ากันดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือทางสาวนำเพิ่นก็เล่าเรื่องที่เป็นมาให้ฟังพ่อแม่พี่น้องเลย
คุยเขาก็คุยอยู่
ก็ตามภาษา
อายุ 30เขาก็มาคุย
โดยตามภาษาสาวๆเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
30 เขาก็ว่า บ่ติเฒ่าก็บ่ติหนุ่มก็บ่ติสิว่าขอแต่ปัญหาขอแต่ใจตรงกันก็เอาไล่เขาว่า
อื มโดย แม่นแม่นอยู่เนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้สาวนำเนาะก็คือให้มี เนื้อคู่ไวๆเนาะคือคนที่จริงใจไวๆสาวนำเว้ย
เจอเนื้อ จะว่าเจอเนื้อคู่ได้วันนี่แต่บ่ได้เข้ามาเนาะคืน
โดยกลับมาฮอดนี้ก็พอคนหน้าก็บ่มีหยังให้สาวน้ำได้เนาะก็สิได้มีน้ำจิตน้ำใจให้หน้านิดหน่อยสาวน้ำไว้ให้
โดย
20,000 กีบโดยเอาไว้ซื้อ
โอ้ยก็มกขอบใจละลายให้อยู่ดีมีแฮง
ขนมเนาะ โดยคือกัน จังซั่นก็สิได้ล่ำลาสาวน้ำก่อนเนาะมื้อนี้เนาะโดยสบายดีสาวน้ำสบายดี
สบายดี